วันนี้อยู่ที่ Riverdale Golf Club นะครับ บนนี้ถ้าเกิดบอกว่าถึงธงสองหกตรงนี้น่าประมาณสองห้าห้า
ครับ
ที่คุณตีมาเมื่อสักครู่ จากระยะนี้จากระยะนั้นพูดผิดจากระยะนั้นมาถึงตรงนี้คุณโอเคไหมฮะ
โอเคนะครับ
เรื่องการเดินทางคือให้ได้พัดไว้ก่อนเนาะ
โอเคนะ ใช่ครับ พาร์ห้าถ้าเราสอง on ได้ก็ถือว่าโอเค เรามีโอกาสได้ทำ eagle ด้วย
อืม
แล้วก็คือเบอร์ดี้น่าจะมีโอกาสได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสำหรับผมถ้าผม on พาร์ห้าสอง on ผมพยายามที่จะพัตต์ให้ถึงหลุม
อืม
เพื่อได้ลุ้น eagle อย่างเงี้ยครับ
พอไม่ถึงมันไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างก็คือถ้าเราพัตต์เลยหลุมเนี่ย เวลาเราพัตต์เก็บเบอร์ดี้เราเห็นลายแล้ว
โอเค
ตอนพัตต์ใช่ครับ
โอเคมันเป็นข้อมูลที่ดีแหละแต่เราต้องทำให้มันได้ด้วยอย่างที่เราคิดไง <laughs> เพราะว่าบางทีพี่เห็นไหมเห็นแล้วชัดเลยมันจะเลี้ยวยังไงกลับมาอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนกับที่คุยไว้นี่นะ
ครับ <laughs>
<laughs> อาเพชรช็อตนี้ธงหลัง
ครับ
ซ้ายของกรีนพี่ไม่ค่อยมั่นใจว่าสตาร์ทขวาปลายซ้ายหรือเปล่า
ใช่ มันมีสองลายครับตรงนี้ผมมองว่าออกไปมันน่าจะมีเนินขวานี้
อืม ครับ
มันมีขวาก่อน แต่ตรงปลายมันมีซ้ายแน่ๆ
อืม
ซึ่งผมให้น้ำหนักตรงปลายเยอะกว่าตอนต้นครับ เพราะว่าตอนต้นเราพัตต์แรงกว่า
ครับ
speed มันน่าจะตัดลายได้ไปนิดนึงนะครับ
โอเคนี่คือภาพหมดที่คุณคิดไว้ก่อนพัตต์ทุกครั้ง
ใช่ครับ ผมจะคิดอย่างนั้น ผมมาคิดน้ำหนักก่อนครับอันดับแรกก็คือน้ำหนักว่าเราพัตต์ประมาณไหน
ครับ
แล้วก็ดูว่าน้ำหนักนั้นลายอย่างนี้เราควรประมาณไหน
น้ำหนักดีมากอะเพชร
ครับ ก็
คือเป็นคนพัตต์น้ำหนักดีจริงๆนะเนี่ย
ครับ เป็นคนที่เหมือนชอบอ่านน้ำหนักก่อน
อ่า
ใช่ครับปกติบางคนอาจจะชอบอ่านลายก่อน
อืม
แล้วบางทีมันทำให้เราลืมน้ำหนัก
อืม แสดงว่าพูดได้ไหมว่าน้ำหนักสำคัญกว่าลาย
ครับ ยิ่งไกลๆยิ่งน้ำหนักสำคัญกว่าลายมากครับ เพราะว่าถ้าเราน้ำหนักเราดี
อืม
แล้วถ้าเกิดลายเราไม่ดีบางทียังมีโอกาสลง
ครับ
แต่ถ้าเราลายดีแล้วน้ำหนักเราไม่ดีเนี่ยก็คือโอกาสลงน้อยมาก
โอเคเข้าใจ
ใช่ครับโอเค
ระยะใกล้มันฟุตสองฟุตนี่เพชรมองที่หลังหลุมเลยป่ะครับ
ต้องดูลายด้วยครับ ถ้าแบบสมมติถ้าลาย slope เยอะก็จะไม่มองว่าชนหลังหลุม
ถ้าลาย slope เยอะมาก อืม อืม
จะมองว่าไปตรงไหนแล้วทิ้งไปเท่าไหร่
จุด break point
พัตต์ลูกใช่ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าแบบสมมติลายแบบไม่ไม่เยอะมากตรงๆอะไรเงี้ยทางขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็มองหลังหลุมได้เลย
อืม อืม ช้าตลอด
ครับ เพราะว่ามันมันตัดสินใจได้ง่ายกว่า
ตัดลายด้วย
แล้วก็ไม่ต้องแบบพัตต์ขึงว่าน้ำหนักต้องเท่าไหร่แล้วลายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ไหนๆเรามาที่สนามแล้วเราคุยเรื่องกอล์ฟถ้าจะไม่เห็นสวิง
ค่ะ
ของข้าวกล้อง มันก็จะไม่ใช่กอล์ฟ
<laughs>
ต้องไหม
อ่าหนูจะสวิงลมประมาณสองทีค่ะตอนหลุมหนึ่งนะคะแล้วก็ ถอยไปดูจุดเล็ง แล้วก็เป้าที่เล็งที่เราจดไว้ตอน practice round ใน yardage book ว่าเราจะเล็งตรงไหน ตรงไหนปลอดภัยตรงไหนควรหลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ตีค่ะ
อ่างี้ข้าวกล้องลองโชว์ให้ท่านนักกอล์ฟดูวงสวิงเราเลย
ได้เลยค่ะ มาดูหลังลูกค่ะ ว่าเราจะเล็งตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หาจุดเล็งด้านหน้าประมาณหลาหนึ่งด้านหน้าค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปตีค่ะ
ว้าว
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สุดยอด นี่นี่ระยะแบบดีมากเลยนะ คือเราบอก
ค่ะ
Club Head Speed เก้าสิบห้า
ค่ะ ประมาณ
แต่ดูมุมปะทะของข้าวกล้องดีมาก ลูก launch สวย draw สวยมาก ก่อนที่จะตีจินตนาการของลูกออกไป
ค่ะ
ก็เขาคิดว่ามีความสำคัญไหม และถ้าจินตนาการเป็นไปตามที่เราตั้งใจทำก็ดี แต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราเห็นภาพ ข้าวกล้องจะแนะนำท่านนักกอล์ฟหรือน้องๆที่ดูข้าวกล้องยังไงคะ
ค่ะ ก็หนูว่าจินตนาการก่อนตีลูกน่าจะเป็นวิธีที่โปรหลาย ๆ ท่านใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันดีแล้วก็เห็นผลในไม่ใช่แค่หนูแต่ว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นนักกีฬาอาชีพอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าตีไปไม่ได้ตามที่เราหวังหรือว่าเราผิดพลาด miss หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูใช้วิธีอะไรใช่ไหมคะ หนูก็ก็ยอมรับกับมันนะคะ เพราะว่ากอล์ฟมันก็เรามันมันพลาดกันได้มันเป็นกีฬาของมันพลาดกันได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเวลาเรากลับมาตีดีเราก็อย่าดีใจจนเกินเหตุ หรือว่าเราตีไม่ดีเราก็อย่าเสียใจจนเกินเหตุ เพราะว่ามันสามารถพลิกโผได้ตลอดเวลามันเป็นลูกกลมๆอะค่ะ ใช่ แล้วก็วิธีที่หนูใช้ส่วนตัวก็จะไม่ไม่ไม่โทษตัวเองค่ะ เพราะว่ามันพลาด เพราะก็บอกตลอดว่ามันพลาดได้ แล้วก็ส่วนมากหนูก็จะคุยกับแคดดี้บ้าง เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยให้แบบตัวเอง happy หรือว่าลืมช็อตที่เสียไปแล้วก็ไปตั้งใจช็อตหน้าแก้ไขช็อตหน้าให้ดีดีไปเรื่อยๆอะค่ะ